สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ประจำวันศุกร์ครั้งที่ 7 กับผมธีรธร จิรธนัยโรจน์นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาคุยด้วยเนาะใครได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมอะไรลองทักทายดูนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมจะมาคุยกับท่านมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ความมั่นใจความสำเร็จ และความร่ำรวยของท่านนะฮะ พูดง่ายๆสิ่งที่ผมจะคุยกับท่านเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อทุกด้านในชีวิต ใครเข้ามาแล้วส่งสัญญาณหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดแท็กไปหาเพื่อน คนใกล้ตัวคนที่ท่านรักและห่วงใย ทีมงาน OHMPIANG กดแชร์ไปที่เพจไปที่กลุ่มด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมกดมือถือเปิดไลฟ์อีกเครื่องแป๊บนะครับทักทายกันหน่อยนะฮะได้ยินเสียงชัดเจนไหมอะไรไหมนะครับ มาคุยกันเนาะเดี๋ยวกดไลฟ์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ใน Facebook นะครับ แล้วก็กดไลฟ์มือถือ จึ๊บ โอเคสวัสดีครับ เพื่อนๆผู้ติดตามนะฮะทาง TikTok นะครับ โอเค หวังว่าจะได้ยินเสียงนะครับ ทำไมหน้าผมเป็นแบบนั้นในนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาทางเอาฟิลเตอร์ออกโอเคไหม ทักทายทุกคนนะครับหวัดดีคุณลิต้าคุณขวัญทิพย์นะครับเรียกเพื่อนหน่อยคุณขนุนหวัดดีนะครับ โอเค ตื่นเต้นนะฮะ วันนี้นี่ได้ ไอเดียปิ๊งแวบว่าอยากจะพูดเรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยสอดคล้องกับสิ่งที่เราจะคุยกันวันอาทิตย์นี้ใน Mastermind ตีกอล์ฟอยู่ก็แวบมาเลยนะครับ กลับมานี่ก็ลุยเลยนะฮะ เนื้อหาที่ตั้งใจจะพูดเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว ก็เลื่อนไปโอเคไหมครับ ทักทายเพื่อนๆทุกช่องทางนะครับ โอเค เนาะดีใจนะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ไลฟ์ของผมในวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้สำคัญ และซีเรียสมาก เป็นเรื่องใกล้ตัวและใกล้หัวใจ นะฮะที่ผมตัดสินใจมาพูดวันนี้เพราะมันร้อนมันรู้สึกว่ามันต้องพูดนะครับ มันต้องพูดแล้วอย่างที่บอกคือมันเป็นเรื่องธีมอ่ะที่เราจะคุยกันใน Mastermind ของสมาชิก OHMPIANG Transformation วันอาทิตย์นี้นะครับใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก OT ลองสอบถามรายละเอียดทีมงาน OHMPIANG ได้นะครับใน Inbox ถามในคอมเมนต์ก็ได้นะฮะเดี๋ยวทีมงานผมตามเก็บ ก่อนเริ่มนะฮะขอปรับอารมณ์เนาะตั้งสติกันนิ่งๆนะครับ ก็ขอแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของทุกท่าน ที่ฟังไลฟ์ของผมตอนนี้ นะฮะ ผมอยากให้ท่านลองคิดตาม เคยไหมครับ เข้าประเด็นแล้วนะเคยไหมครับ ตื่นเช้ามาพร้อมความรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่เมื่อคืนก็หลับไปตั้งหลายชั่วโมงรู้สึกหมดแรง ทั้งที่ไม่ได้ออกแรงทำอะไรเลย มันเหมือนพลังชีวิตมันถูกดูดไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว เคยไหมครับอยู่ๆมันเกิดไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมา เหมือนมีไฟลุกโชนในหัวใจ มันมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่ามันต้องทำได้แน่ วางแผนวาดฝันเตรียมลงมือทำแต่จู่ๆไฟนั้นก็มอดดับไปเฉยๆเลย ไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นทำสิ่งที่คิดไว้เหมือนกับว่า ไฟที่ลุกขึ้นมาเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมันหายวับไปเลย เคยไหมครับความฝันที่เคยชัดเจนกลับกลายเป็นภาพจางๆความเชื่อมั่นที่เคยเต็มเปี่ยมหายไปอย่างไร้ร่องรอยไฟในใจที่เคยลุกโชติช่วงบัดนี้เหลือแต่เพียงแต่เถ้าถ่าน ถ้าท่านรู้สึกแบบนี้กำลังรู้สึกแบบนี้เคยรู้สึกแบบนี้หรือเมื่อเช้านี้เมื่อกี้นี้เพิ่งรู้สึกแบบนี้เลยผมจะบอกว่าท่านอาจกำลังตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่ผมเรียกว่าแวมไพร์พลังงาน ความจริงที่เรียกว่าแวมไพร์เนี่ยผมเคลือบน้ำผึ้งให้แล้วด้วยเมื่อก่อนผมเรียกเปรตเพราะแม่งหิวอะไรขนาดนั้นวะไอ้คนพวกนี้ แวมไพร์ที่ผมหมายถึงไม่ใช่แวมไพร์ในหนังสยองขวัญครับ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอมตะที่ออกหากินยามค่ำคืนไม่มีเขี้ยวแหลมไม่มีเลือดไหลไม่มีเลือดมาเกี่ยวข้องไม่มีผ้าคลุมสีดำแต่เป็นแวมไพร์ที่อยู่ใกล้ตัวท่านนี่แหละ คนที่ท่านอาจจะเรียกว่าเพื่อนคนที่ท่านอาจจะเรียกว่าคนสนิทและที่แย่ที่สุดคนที่ท่านอาจจะเรียกว่าคนไว้ใจ มันไม่ดูดเลือด แต่มันดูดพลังชีวิตของท่าน มันค่อยๆแทะเล็มความฝันกัดกินความเชื่อจนท่านรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วจะอยู่จะสู้ไปทำไมวะคุณปงดีกว่า เหมือนกับท่านกลายเป็นคนที่ไม่เหลือแรงแม้แต่จะลุกขึ้นต่อสู้และที่ร้ายกว่านั้น ท่านไม่รู้ตัวเลยว่าถูกดูดพลังไป เพราะแวมไพร์เหล่านี้แฝงตัวอยู่ในรูปแบบของคนใกล้ตัวที่ท่านเชื่อใจคนที่มีอิทธิพลกับท่าน วันนี้ครับไลฟ์วันนี้ผมจะพาท่านไปดู5สัญญาณ ที่จะบ่งบอกว่าท่าน กำลังตกเป็นเหยื่อ ของแวมไพร์พลังงาน นี่ผมกำลังพูดเรื่องซีเรียสอย่ามองข้ามนะครับ เพราะท่านถ้าท่านยังปล่อยให้มันดูดพลังชีวิตท่านต่อไปสุดท้ายท่านจะเหลือเพียงเศษซากที่ไร้ความฝันไร้พลังงานไร้ชีวิตชีวารู้ตัวอีกทีท่านจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว นะฮะ เอ้าใครคิดว่าหัวข้อวันนี้ตื่นเต้นนะครับพิมพ์บวก1หน่อย แท็กเพื่อนแชร์ไปหาเพื่อนอะไรก็ได้นะครับลองดูนะฮะใครคิดว่าเพื่อนของเราอยู่ๆเปลี่ยนไปอยู่ๆมันไม่หมดเรี่ยวหมดแรงเรียกมันเข้ามาดูนะครับ วันนี้เนี่ยจัดเต็มเนาะเนื้อหาวันนี้อย่างที่บอกรุนแรงโอเคไหมครับนะฮะมาเรามาต่อกันวันนี้เนื้อหาเยอะนะครับ สัญญาณที่1ว่าท่านกำลังตกเป็นเหยื่อ ของแวมไพร์พลังงาน ข้อ1 พลังชีวิตลดลงอย่างไร้เหตุผล ฟังผมดีๆ คนบางคนแค่ได้อยู่ใกล้ๆก็รู้สึกหมดแรงแล้ว เหมือนพลังงานดีๆถูกดูดออกจากตัวทันที ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แต่พอได้พูดคุยหรือใช้เวลาร่วมกับเขากลับรู้สึกเหมือนมีหมอกควันซัดผ่านท้องฟ้าที่เคยสดใสกลายเป็นท้องฟ้ามืดครึ้มไร้แสงแดด ลองนึกดูนะครับท่านอาจเคยมีวันดีๆที่ตื่นมาพร้อมกับไฟลุกโชน มีแผนจะทำเรื่องใหม่ๆมีไอเดียผุดขึ้นมาเต็มหัวเลยรู้สึกว่าชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่พอได้เจอคนบางคนได้ฟังคำพูดของพวกเขาทันใดนั้นไฟที่ลุกโชนก็ถูกเหยียบจนมอดความรู้สึกกระตือรือร้นหายไปจนหมดสิ้น เหมือนพลังชีวิตอ่ะมันถูกดูดออกจากร่างกายทีละน้อยจนไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรต่อ มันเหมือนหมอกควันดำที่เข้ามากลางใจเข้ามาบดบังความหวังและพลังใจของนั้นจนไม่เห็นเดือนเห็นตะวันจากที่เคยมั่นใจว่ามันต้องทำได้แน่กลับกลายเป็นกูไม่ไหวแล้ว ทั้งที่เมื่อครู่ยังเชื่อมั่นในตัวเองเต็มร้อยอยู่เลยท่านรู้สึกหมดแรง ไม่มีเหตุผลชัดเจนว่าทำไม ไม่รู้ว่าพลังงานท่านหายไปไหน แต่รู้สึกได้ว่ามันหายไป แวมไพร์พวกนี้ทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยครับ เหนื่อยทางใจ เหนื่อยทางกาย เหนื่อยโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้ ไม่มีพลังที่จะทำสิ่งที่เคยวางแผนไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นต่อสู้หรือเดินหน้าต่อเหมือนท่านถูกแอบดูดวิญญาณไปโดยไม่รู้ตัว ชีวิตเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและหมดไฟ ทุกอย่างที่เคยมี ทุกพลังงานทุกอย่างที่เคยมีกลับกลายเป็นเหมือนเงามืดความกระตือรือร้นที่เคยพุ่งทะยานกลายเป็นความเฉื่อยชารู้ไหมครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยคืออาการของการถูกดูดพลังงานโดยแวมไพร์พลังงานพวกนี้ พวกมันไม่ได้ใช้เขี้ยวแหลมในการดูดพลังชีวิตท่านมันใช้คำพูดใช้การกระทำใช้ความคิดใช้พลังงานลบของพวกมันพวกมันค่อยๆถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้ท่านทีละน้อยโดยที่ท่านไม่รู้ตัวพร้อมๆกับเอาสิ่งดีๆกลับไป และที่อันตรายกว่านั้นท่านอาจเริ่มชินกับความเหนื่อยนี้ ชินกับความหมดไฟ ชินกับการหมดแรงจนคิดว่าเนี่ย เรื่องปกติของชีวิต อย่าหลงเชื่อครับอย่าปล่อยให้ตัวเองชินกับการถูกดูดพลังเพราะเมื่อไหร่ที่ท่านยอมรับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานั่นคือการเปิดทางให้พวกมันกัดกินท่านจนหมดสิ้น ท่านต้องถอยออกมา กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองดีๆครับเอ๊ะทำไมอยู่กับคนนี้แล้วพลังมันหมดวะ ทำไมอยู่กับคนนี้แล้วชีวิตมันรู้สึกหมดไฟหมดพลังจัง ทำไมเมื่อได้ยินคำพูดบางคำของไอ้คนคนนี้แล้วมันรู้สึกไร้แรงใจขึ้นมาเลย ทำไมแบบได้ยินปุ๊บเนี่ยมันมึนไปเลยมันเบลอไปเลยไม่อยากทำอะไรไปเลย แล้วทำไมท่านต้องยอมให้พวกมันดึงพลังของท่านไปโดยไม่มีเหตุผลด้วยอะ ผมถามจริง ผมอยากให้ตั้งสติท่านไม่ได้ผิดแต่ผมอยากให้ตั้งสติและทบทวนอย่างจริงจัง ชีวิตของท่านควรเต็มไปด้วยพลังงานดีๆไม่ใช่หมดแรงเพียงเพราะคนบางคน หากท่านเริ่มรู้ตัวพลังชีวิตของท่านลดลงโดยไม่มีเหตุผลนั่นคือสัญญาณแรกครับ ว่าท่านกำลังถูกดูดพลังโดยแวมไพร์พลังงานตื่นเต้นจนพูดผิด ก่อนจะไปกันต่อ ผมจะบอกว่าเวอร์ชั่นในไลฟ์เนี้ยเคลือบน้ำผึ้งนะ ผมมีเวอร์ชัน Uncensored สำหรับสมาชิก OHMPIANG Transformation ลองถามทีมงานในคอมเมนต์ใน inbox ได้ว่า OHMPIANG Transformation หรือ OT คืออะไร นะฮะอ่ะใครเข้ามาแล้วคิดว่ามีประโยชน์แท็กเพื่อนครับ นะฮะวันนี้จัดเต็มแท็กเพื่อนกดแชร์กดไลค์นะครับส่งให้เพื่อนที่เราแคร์ส่งให้เพื่อนที่อยู่ๆวันหนึ่งเพื่อนเราที่แบบมันกระตือรือร้นกระตือแบบพลังงานเยอะอยู่มาวันหนึ่งมันดิ่งลงไปเลยเนี่ยลองดูเผื่อมันมีแวมไพร์ในชีวิต นะฮะอ้าวสัญญาณที่1หมดจบไปละ ใครได้อะไรลองพิมพ์บอกทบทวนตัวเองในคอมเมนต์นะครับสัญญาณข้อที่2ความเชื่อมั่นในตัวเองพังทลาย ท่านเคยเป็นคนที่มั่นใจไหมครับ เคยมีความฝันนั้นยิ่งใหญ่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเคยรู้ว่าต้องทำอะไรรู้ว่าจะไปทิศทางไหนแต่จู่ๆความมั่นใจเหล่านั้นกลับพังทลายจากที่เคยกล้าฝันกล้าทำกล้าลงมือกลับกลายเป็นคนที่ไม่แน่ใจในตัวเองลังเลสงสัยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อวานยังเชื่อว่าทำได้แต่พอคุยกับคนบางคนความมั่นใจนั้นหายวับไปเลย จากความมุ่งมั่นกลายเป็นความลังเลจากความกล้าหาญกลายเป็นความกลัว รู้ไหมครับแวมไพร์พลังงานเป็นนักทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองมืออาชีพพวกมันไม่พูดจาขวานผ่าซากมันไม่ได้บอกท่านตรงๆว่าท่านทำไม่ได้ หรือท่านไม่มีศักยภาพหรือท่านไม่มีปัญญาหรอกแต่มันจะค่อยๆฉีดยาพิษเข้าไปในจิตใจของท่านด้วยคำพูดอ้อมๆที่เหมือนจะหวังดี ประโยคเล็กๆที่มันพูดเหมือนเป็นกำลังใจที่ดีแต่แท้จริงมันคมเหมือนมีดกรีดหัวใจ ท่านอาจคิดว่ามันเป็นความหวังดีจริงๆแล้วมันเป็นคำพูดที่คอยดึงท่านกลับ ดึงท่านไม่ให้ไปไหนดึงท่านลงไปสู่ก้นเหวของความกลัวและความสงสัยแวมไพร์พลังงานเก่งในการทำให้ท่านเริ่มสงสัยตัวเองเริ่มลังเลกับความฝันของตัวเองเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอเก่งมากที่จะทำให้ท่านไขว้เขวกับเส้นทางที่ท่านเลือกเดิน และเมื่อท่านเริ่มสงสัยในตัวเอง มันก็ยิ่งทำให้พวกมันเข้ามาควบคุมจิตใจและความคิดของท่านได้ง่ายขึ้น พวกมันจะคอยพูดกรอกหู จะคอยทำบางอย่างที่สั่นคลอนความเชื่อของท่านทุกวัน จนท่านเริ่มยอมรับว่าเอ้ยคงจริงอย่างที่เขาพูดเนาะ เหมือนถูกสะกดจิตให้ยอมจำนน เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเลือกมันไม่ถูกต้องท่านรู้ไหมครับเนี่ยคือจุดจบของความฝัน ความฝันที่เคยมีเต็มหัวถูกแวมไพร์พวกนี้ดูดไปจนเกลี้ยงเหลือไว้แต่เพียงความว่างเปล่าและความสงสัยในตัวเอง และที่เลวร้ายที่สุดท่านจะเริ่มโทษตัวเอง คิดว่าความล้มเหลวทั้งหมดเป็นเพราะท่านไม่ดีพอ มันไม่ใช่ความจริงเลย ท่านไม่ได้ล้มเหลว เพราะท่านทำผิดพลาด ฟังดีๆนะ แต่ท่านล้มเหลว เพราะท่านปล่อยให้ความเชื่อมั่นของตัวเองถูกกัดกิน ท่านล้มเหลวเพราะปล่อยให้คนพวกนั้นเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของท่าน ความเชื่อมั่นที่เคยแข็งแกร่งของท่านกลับอ่อนแอเหมือนกระดาษทิชชู่ใช้แล้วท่านปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นกลายเป็นยาพิษกัดกร่อนจิตวิญญาณของตัวเองจนหมดสิ้น ข่าวดีคือท่านหลุดจากกับดักตรงนี้ได้ ใน Mastermind วันอาทิตย์นี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ครับ วิธีเอาตัวเองออกจากกับดักของแวมไพร์พวกนี้ พร้อมข้อควรระวังเวลาต่อสู้กับพวกมัน ถ้าท่านเป็นสมาชิก OHMPIANG Transformation แล้วฟังไลฟ์นี้อยู่ห้ามพลาด Mastermind วันอาทิตย์นี้2 ทุ่มด้วยประการทั้งปวง แวมไพร์พลังงานไม่ได้ต้องการให้ท่านล้มเหลว แต่พวกมันต้องการให้ท่านยอมแพ้ เพราะถ้าท่านยอมแพ้พวกมันก็ชนะ พวกมันก็มีเพื่อนเพิ่ม และท่านจะเหลือแต่เพียงเศษซากชีวิตที่ไร้ความฝันไร้เป้าหมายและหมดความเชื่อมั่นในตัวเอง ผมอยากให้ท่านรู้ว่าท่านมีพลังสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ในตัว อย่าให้คำพูดของพวกแวมไพร์พวกนี้มาบั่นทอนท่าน สัญญาณข้อที่3ท่านไม่มีอิสระในการตัดสินใจ ข้อที่3ว่าท่านมีแวมไพร์พลังงานพวกนี้ในชีวิตคือท่านไม่มีอิสระในการตัดสินใจ เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจอะไรสักอย่าง ท่านต้องคิดถึงความรู้สึกของใครบางคนก่อนเสมอ ทำไมทุกย่างก้าวในชีวิตมันต้องผ่านการพิจารณาของพวกเขา ทั้งนี้มันควรจะเป็นชีวิตของพวกท่าน แวมไพร์พวกนี้บางตัวต้องการบงการชีวิตของท่าน ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของพวกเขาเลย แต่พวกเขาทำเหมือนว่ามันมีสิทธิ์มีสิทธิ์เหนือการตัดสินใจของท่าน เหมือนว่าท่านต้องผ่านด่านอนุมัติอนุญาตจากพวกเขา ก่อนจะก้าวไปข้างหน้าได้ รู้ไหมครับ นั่นน่ะ มันคือการที่พวกมันพยายามบีบคั้นชีวิตของท่าน มันไม่ได้ออกคำสั่งตรงๆนะ แต่มันใช้วิธีทำให้ท่านรู้สึกผิด ทำให้ท่านคิดว่าถ้าไม่ฟังพวกมันชีวิตจะพังพินาศไม่มีทางสำเร็จ มันลวงให้ท่านเชื่อว่าการตัดสินใจของท่านต้องผ่านการรับรองจากพวกมัน หากไม่ทำตาม พวกมันจะพูดจนท่านรู้สึกว่า ท่านกำลังทำผิดทำให้ท่านกลัว หากไม่ทำตามพวกมันอาจจะต้องเจอหายนะครั้งใหญ่ พวกมันชักจูงให้ท่านเชื่อว่าทางเดียวที่จะปลอดภัยคือฟังฉันสิ ทำแบบนี้ดีที่สุดละ ถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวจะเสียใจ ถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวจะล้มเหลว ท่านรู้ไหมครับ ทุกคำพูดเหล่านั้นคือโซ่ตรวน ที่ค่อยๆล่ามโซ่ความคิดอ่านของท่าน จนท่านไม่กล้าแม้จะคิดอะไรเอง ท่านจะเริ่มสงสัยในวิจารณญาณของตัวเอง เริ่มคิดว่าบางทีเขาพูดถูกนะ มันอาจจะถูกก็ได้ หรือบางทีฉันอาจจะคิดผิด ความมั่นใจในวิจารณญาณของท่านถูกทำลาย เหมือนคนที่หลงทางในป่ามืดไม่มีแสงสว่างนำทางไม่มีเข็มทิศ ชี้ทาง พวกมันทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านไม่มีความสามารถในการตัดสินใจหรือตัดสินใจอะไรก็ผิดและต้องพึ่งพาพวกมัน และเมื่อพวกมันควบคุมการตัดสินใจของท่านได้ ชีวิตของท่านก็ไม่ใช่ของท่านอีกต่อไป มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกมันที่ท่านต้องยอมให้พวกมันชี้นิ้วบงการ คิดดูสิครับทำไมท่านต้องให้คนอื่นมาบงการชีวิตของท่าน ทำไมท่านถึงต้องปล่อยให้ใครบางคนมากำหนดชะตากรรมของท่าน พวกมันไม่ใช่เจ้าชีวิตของท่าน ไม่มีใครมีสิทธิ์เหนือท่านไม่มีใครมีสิทธิ์มากำหนดว่าท่านควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร ท่านต้องดึงตัวเองกลับมาครับ ต้องเชื่อมั่นในวิจารณญาณของตัวเองท่านมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเพื่อชีวิตของท่านอย่าให้พวกมันมาบงการทุกย่างก้าว ฟังให้ดีนะครับ หากใครก็ตามทำให้ท่านรู้สึกว่าชีวิตนี้ท่านต้องเดินตามทางของพวกมันเท่านั้นไม่งั้นชีวิตจะพังจงรู้ไว้นั่นน่ะแวมไพร์พลังงาน มันไม่ได้ทำให้ท่านแข็งแกร่งขึ้นหรอกมันทำให้ท่านอ่อนแอจนไม่กล้าตัดสินใจเอง ผมมาบอกท่านว่าชีวิตนี้เป็นของท่านไม่ใช่ของแวมไพร์พลังงานพวกนั้นที่เป็นจอมบงการ กลับมาเป็นตัวเองครับกลับมาใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นและปลดปล่อยความคิดของตัวเองให้เป็นอิสระ ผ่านไป3ข้อแล้วไหนใครได้อะไรบ้าง ใครคิดว่าเป็นประโยชน์บวกหนึ่งใครคิดว่าได้อะไรลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะฮะหวัดดีครับทุกคนที่ทักทายเข้ามานะครับพอดีตัวหนังสือมันจะเล็กกันเนาะก็เลยไม่ค่อยได้อ่านนะฮะก็ดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับนะฮะ โอเค อ่ะมาไปกันต่อนะครับใครคิดว่ามีประโยชน์มีอะไรก็ไลฟ์ไม่ขอโทษ <laughs> คิดว่ามีประโยชน์ก็ แชร์นะครับเนาะแท็กเพื่อนนะฮะ อ่ะสัญญาณข้อที่4ความเป็นตัวเองของท่านจะหายไป ผมเห็นมามากเกินไปละ คนที่มีไฟลุกโชนในหัวใจเต็มไปด้วยความฝันความมุ่งมั่นและชีวิตชีวาแต่วันนี้กลายเป็นคนที่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน เหมือนชีวิตขาดทิศทางไร้เป้าหมาย สิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่เคยมีพวกแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันหมดสิ้นถูกดูดหายเกลี้ยง เคยรู้สึกไหมครับมันเหมือนว่าท่านไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป มันเหมือนคนที่เคยรู้จักและรักในความเป็นตัวของตัวเองจู่ๆก็หายไป เหลือแค่เงาลางๆ ไม่ว่าเป็นการพูดจาการแสดงความเห็นทุกอย่างเริ่มกลายเป็นเสียงสะท้อนของคนอื่น จากคนที่เคยมีความคิดสร้างสรรค์กลับกลายเป็นคนที่ทำตามคนอื่นต้อยต้อยต้อยทำตามไปเรื่อยๆไม่มีความคิดของตัวเอง เหมือนทุกการตัดสินใจต้องรอให้คนอื่นนำ จากคนที่เคยมีอิสระในการคิดกลายเป็นคนที่เอาแต่ตามเสียงคนรอบข้างกลายเป็นเพียงเงาของใครบางคนที่ไม่มีตัวตนจริงๆเหลืออยู่เลย ทุกอย่างที่ผมพูดมาท่านไม่ได้ผิด ผมบอกไว้นี่คือสัญญาณ การพูดท่านอาจจะเริ่มเปลี่ยนไป คำพูดที่เคยหนักแน่นและมีพลังกลับกลายเป็นถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความสงสัยความกังวล น้ำเสียงที่เคยแสดงถึงความมั่นใจกลับอ่อนแรงและสั่นคลอนคล้ายกับว่าโดนตัวอะไรก็ไม่รู้สิงอยู่ ทุกความฝันที่เคยยึดมั่นทุกความเชื่อที่เคยถือมั่นทุกเป้าหมายที่เคยมีโดนสูบจนแห้งเหลือเพียงความว่างเปล่าที่ไม่ใช่ตัวเอง บางทีการถูกดูดความเป็นตัวเองอาจไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับมันค่อยๆ กัดกินอย่างช้าๆมันเกิดขึ้นอย่างช้าๆเหมือนน้ำหยดลงบนหิน มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงธรรมดานะเนี่ยนี่คือการสูญเสียตัวตนที่แท้จริงโดยไม่รู้ตัวคล้ายกับโดนดูดวิญญาณออกจากร่างนั่นแหละและแทนที่ด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้ คนรอบข้างของนั้นอาจสังเกตได้ว่าเฮ้ย คนที่เคยเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นกลับกลายเป็นคนที่เงียบเหงาและไร้พลังทำไมเป็นแบบนั้น สิ่งที่เคยทำให้มันเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นของท่านถูกกลืนไปด้วยความคิดของคนอื่นจะไปทำตามคนอื่นทำไม บางคนอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังเปลี่ยนไปอาจคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา หรืออาจคิดว่าตัวเองแค่พยายามปรับตัวแต่ในความเป็นจริงตัวตนที่แท้จริงกำลังถูกกลืนกินถูกกัดกินไปทีละเล็กทีละน้อย การสูญเสียความเป็นตัวเองไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงเพราะอิทธิพลของคนรอบข้างแต่มันเกิดขึ้นเพราะเราค่อยๆสูญเสียตัวตนที่แท้จริงเพื่อการยอมรับหรือคำอนุญาตของคนที่ไม่ถูกต้อง บางทีตอนนี้ท่านอาจจะต้องกลับมาทบทวนครับ ว่าทุกการตัดสินใจที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ท่านเลือกเองหรือเปล่า หรือเป็นเพียงการตามกระแสของใครบางคนทุกความคิดทุกความรู้สึกทุกการกระทำมันใช่ของท่านจริงไหมทุกความฝันที่ท่านมีตอนนี้ มันใช่ของท่านจริงหรือเปล่า การได้กลับมามองตัวเองอย่างจริงจังอาจช่วยให้เห็นชัด ว่าตัวตนเดิม คนเดิมของท่านอยู่ตรงไหนหรือมันหายไปแล้วจริงๆแต่ผมมั่นใจหรอก ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันถูกซ่อนอยู่ภายใต้เงาของใครบางคนเงาที่บดบังความเป็นตัวตนของท่านจนไม่เหลือเขาเดิม การตามคนอื่นมากเกินไปไม่ได้ทำให้เราพบความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ มันกลับทำให้เราเป็นแค่ภาพสะท้อนของใครบางคนที่ไม่ใช่เรา และเมื่อความเป็นตัวของตัวเองหายไปชีวิตก็กลายเป็นเพียงเงาที่ไม่มีพลังชีวิตเหลืออยู่เลย อย่าสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของท่านปกป้องสิ่งนั้นให้ดี Mastermind Meeting วันอาทิตย์นี้ผมจะคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะ วิธีเอาตัวตนที่แท้จริงของท่านกลับมา ใครยังไม่ได้สมัครสมาชิก OHMPIANG Transformation อีกครั้งนะครับคุยกับทีมงาน OHMPIANG ได้เลย นะฮะในคอมเมนต์หรือใน inbox ลองคุยได้เลย มาถึงข้อสุดท้ายนี่ข้อสุดท้ายละนะฮะเห็นไงอ่ะมีคนบอกกำลังเจออยู่เลยอินโดนนะครับ ตั้งใจนะฮะตั้งใจดูดีๆสังเกตดีๆครับพวกนี้เข้ามาเมื่อไหร่เอฟเฟกต์เราเมื่อไหร่นะฮะ โอเค อ่ะมาต่อสวัสดีทุกคนที่ เข้ามาชมไลฟ์ทุกช่องทางนะครับ เนี่ยบอกแล้ววันนี้ สนุกเนี่ยผมก็สนุกนะฮะ <coughs> อ่ะ โอเค สัญญาณข้อสุดท้าย ความสุขมันกลายเป็นของหายาก เคยไหมครับชีวิตเหมือนจะไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดีแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนความสุขที่เคยมีมันถูกดูดหายไปจนไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยว ต่อให้พยายามหาเหตุผลว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ก็ไม่เจอคำตอบที่ชัดเจนไม่รู้ว่าอะไรทำให้รู้สึกแย่ ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆความเศร้าก็ถาโถมเข้าใส่เหมือนจิตใจถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบที่ทำให้แสงสว่างความสุขมันเลือนหายไป ลองทบทวนดูนะครับเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรทำให้ใจเต้นแรง ทั้งที่ชีวิตก็เหมือนเดิมแต่ความสุขกลับหดหายอย่างไร้ร่องรอยเหลือไว้เพียงความเหงาความว่างเปล่าความหดหู่เนี่ยครับผลงาน ผลงานของแวมไพร์พลังงาน พวกมันไม่ได้มาโจมตีท่านตรงๆหรอกไม่ได้มาสร้างความเจ็บปวดโดยตรงแต่มันค่อยๆแทรกซึมกระแสพลังงานลบความลบเข้ามาในจิตใจเหมือนควันพิษที่ค่อยๆคุ้งกระจายซึมลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกอย่างแนบเนียน คือพวกมันใช้พลังงานลบกับเจตนาชั่วและเนื้อแท้ที่ไม่จริงใจของพวกมันเนี่ยเพื่อสูบพลังงานความสุขของท่านทีละน้อย เมื่อวันเวลาผ่านไปจิตใจของท่านก็จะถูกปกคลุมไปด้วยความสิ้นหวังแม้จะไม่มีเหตุผลอะไรที่ชัดเจนแต่ก็รู้สึกเหมือนตกอยู่ในหลุม ไม่มีแรงจะปีนกลับขึ้นมา ใช้ชีวิตในหลุมดำ ความสุขที่เคยเป็นเรื่องง่ายกลายเป็นของหายาก แม้จะพยายามยิ้มพยายามสร้างความสุขแต่รู้สึกเหมือนฝืน เหมือนต้องบังคับตัวเองให้ยิ้มทั้งที่ในใจว่างเปล่าและอ่อนล้า บางครั้งก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นอีกต่อไป ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่รู้สึกดีขึ้น เหมือนจิตใจมันถูกปิดกั้นไม่ให้สัมผัสกับความสุข แม้จะพยายามหาอะไรใหม่ๆทำหรือพยายามหนีความรู้สึกนี้ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามไปที่ไหนหรือทำอะไรความทุกข์พวกนี้ความรู้สึกโหวงๆตรงนี้มันก็ยังตามมา รู้ไหมครับ ท่านไม่ได้ผิดท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยท่านแค่มีแวมไพร์พวกนี้ในชีวิต พวกมันไม่ได้ทำลายชีวิตของท่านในทันทีแต่มันค่อยๆลบความสุขของท่านทีละนิดจนกระทั่งท่านลืมไปว่าเคยมีช่วงเวลาที่มีความสุข มันจะเข้ามาในรูปแบบของคำพูดที่เหมือนจะเป็นห่วง ความคิดเห็นที่เหมือนจะจริงใจแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่เลยพลังงานที่เข้ามาไม่ใช่แบบนั้นเลย อย่าดูในสิ่งที่เขาพูดดูพลังงานของพวกเขาให้ออก แล้วเมื่อท่านเริ่มชินกับความเศร้าเริ่มชินกับความเหงาชินกับความการไม่มีความสุข ท่านก็ยอมรับอะปลงมันเป็นเรื่องธรรมดา และนี่แหละคือจุดที่พวกนี้ต้องการ การตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหมดแรงการนั่งอยู่เฉยๆแล้วรู้สึกว่างเปล่าการรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไรให้หวังอีกแล้วทั้งหมดเป็นผลพวงของพลังงานลบที่แวมไพร์เหล่านั้นได้ทิ้งไว้ในจิตใจของท่าน บางครั้งมันก็เป็นเพียงคนใกล้ตัว คนที่ท่านไว้ใจคนที่ท่านเรียกว่าเพื่อนคนที่ท่านคิดว่าปรึกษาได้ทุกเรื่อง แต่พวกมันคอยเติมพลังงานลบเข้าไปด้วยการตอกย้ำความล้มเหลวด้วยการทำให้ท่านรู้สึกด้อยค่าด้วยการบั่นทอนความมั่นใจด้วยการชักจูงให้ท่านออกห่างจากหน้าที่ที่ท่านเกิดมาทำจนสุดท้ายความสุขของท่านถูกดูดไปจนเกลี้ยง ถามว่าทุกคนที่เข้ามามันเจตนาทำแบบไม่บางทีเขาไม่ได้รู้ เขาไม่ได้เจตนาแต่การเป็นของพวกเขามันทำแบบนี้ แต่ท่านไม่ได้จำเป็นต้องทน นะถ้าท่านรู้สึกแบบที่ผมพูด ถ้าท่านรู้สึกว่าความสุขมันกลายเป็นของหายาก อย่าเพิ่งยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดา อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของตัวเองอย่าให้พวกมันมากำหนดชะตาชีวิตของท่าน เริ่มมองหาแวมไพร์พลังงานเหล่านั้นครับมองหาต้นเหตุ ของสิ่งเหล่านี้ให้เจอ ตัดพลังงานลบเหล่านั้นออกจากชีวิตและกลับมาทวงคืนความสุขที่ท่านควรจะได้รับ ชีวิตไม่ควรเต็มไปด้วยความเศร้า ชีวิตควรเต็มไปด้วยความหวังความสุขและพลังของความเชื่อมั่นความมั่นใจ อย่าให้ใครมาแอบดูดพลังนั้นของท่านไป เพราะท่านคือผู้กำหนดความสุขของตัวเอง ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่แวมไพร์พลังงาน แต่เป็นท่านที่กำหนดความสุขความสำเร็จตัวเองได้ ทั้งหมดที่ผมพูดไปคือสัญญาณว่าท่านกำลังเป็นผู้ประสบภัยจากแวมไพร์พลังงานพวกนี้ แล้วผมขอบอกตรงนี้เลยครับ ว่าท่านไม่ได้เผชิญหน้ากับปัญหานี้เพียงลำพัง เพราะนี่คือภัยเงียบที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตของใครหลายคน แวมไพร์พวกนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของปีศาจไม่หลงของผีหรือของอะไรแต่มาในรูปแบบของคนใกล้ตัว คนที่ท่านไว้ใจ คนที่ท่านรัก ผมพูดเรื่องนี้แบบ uncensor อันนี้คือเคลือบช็อกโกแลตอย่างที่บอกในไลฟ์เนี่ยเนื้อหาในไลฟ์นี่คือเคลือบช็อกโกแลตที่สุดละ ผมพูดเรื่องนี้แบบ uncensor ในเวิร์กช็อป OHMPIANG The Science of Getting Rich เป็นหัวข้อของบทที่ 8 ความคิดที่ถูกต้อง เพราะถ้าท่านไม่มีความคิดที่ถูกต้อง ท่านจะไม่มีวันได้รับสิ่งที่ท่านต้องการ และความคิดที่ถูกต้องจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าท่านยังติดกับดักของแวมไพร์พลังงานอยู่ ใครเป็นสมาชิก OHMPIANG Transformation แล้วนะฮะ ผมเพิ่งลง 8.1 ให้เนาะจบไลฟ์นี้ก็ไปฟังได้เลยนะครับ หรืออยากจะรีวิวชีวิตใน OHMPIANG Transformation ในคอมเมนต์ผมก็ยินดีเป็นหน้าไม้ผมก็ยินดีนะฮะเป็นว่าถ้าท่านรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันเหมือนอยู่ในเงามืดอยู่ในหลุมดำหายใจไม่เต็มปอดเหนื่อยล้าโดยไม่มีสาเหตุ แรงบันดาลใจหมดไปโดยไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผลให้มันหมด มันไม่ใช่เพราะท่านไม่มีพลังงานไม่ได้มีพลังงานดีๆเหล่านั้น แต่เป็นเพราะพลังงานดีๆเหล่านั้นของท่านถูกดูดไปโดยไม่รู้ตัว วันอาทิตย์นี้เวลา 2 ทุ่มครับในห้อง Mastermind Meeting ที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ธีมที่เราจะคุยกันคือเรื่องนี้โดยเฉพาะ วิธีเอาชีวิตของท่านกลับคืนมาจากแวมไพร์พลังงาน เราจะคุยกันถึงวิธีดึงพลังของท่านกลับมา วิธีฟื้นฟูจิตใจที่เคยถูกกัดกิน วิธีสร้างเกราะคุ้มครองตัวเองเพื่อไม่ให้แวมไพร์เหล่านั้นสามารถเข้ามาดูดพลังท่านไปได้อีก และนี่คือโอกาสที่ท่านจะได้รู้ความจริงว่าทำไมชีวิตของท่านถึงติดหล่มอยู่แบบนี้ทำไมท่านถึงรู้สึกว่าเดินหน้าไม่ได้ทำไมไฟในตัวถึงมอดลง และที่สำคัญที่สุดทำไมท่านถึงปล่อยให้แวมไพร์เหล่านั้นมาขโมยชีวิตท่านได้ไปถึงขนาดนี้ ถ้าท่านอยากรู้วิธีปลดแอกตัวเอง ถ้าอยากรู้ว่าทำไมชีวิตถึงไม่ไปถึงไหน อย่างที่ผมบอกอย่าโทษตัวเองนะ แต่ถ้าท่านอยากรู้อย่าพลาด Mastermind Meeting วันอาทิตย์นี้เวลา 2 ทุ่ม ผมรับรองว่าท่านจะได้เครื่องมือและพลังในการต่อสู้กลับคืนมาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมรอพบท่านในห้องแห่งปาฏิหาริย์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านตลอดไป สอบถามรายละเอียดได้กับทางทีมงานนะครับได้ทั้งทางคอมเมนต์ แล้วก็ทาง inbox ก่อนจากกันวันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งของขวัญและดาวมาให้กำลังใจทั้งในไลฟ์นี้และไลฟ์ที่แล้ว คนแรกเลยในไลฟ์ที่แล้วขอบคุณคุณลูกปลาที่ยังคงส่งดาวและกำลังใจและของขวัญมาให้อย่างล้นหลามคุณลูกปลาเป็นตัวแทนประกันชีวิตคิวทองนะครับใครๆก็อยากโทรหาที่เพิ่งได้ MDRT หมาดๆใครสนใจกรมธรรม์ดีๆสักฉบับติดต่อคุณลูกปลาได้เลยคุณลูกปลาคอมเมนต์แนะนำตัวหน่อย คนที่สองขอบคุณคุณขวัญทิพย์นะเจ้าของเจอร์นี่นะคาเฟ่ร้านแรกจุดพักรถมอเตอร์เวย์บางปะกงขาเข้าชลบุรีคิดจะพักอ่านหนังสือกินกาแฟหลังขับรถมาไกลๆคิดถึงเจอร์นี่นะคาเฟ่นะครับมีหนังสือ OHMPIANG ขายด้วย คนที่สามขอบคุณครูซัมเมอร์ ครูซัมเมอร์สรุปทำอะไรเนี่ย <laughs> ไหนมาคอมเมนต์โฆษณาตัวเองหน่อยดิคุณขวัญทิพย์ด้วยนะครับคอมเมนต์โฆษณาตัวเองหน่อย นะ ที่เหลือขอบคุณคุณเหมียวนะครับครูมุกคุณนิชาคุณก๊อฟคุณกุ้งคุณชนลี่และคุณมะใจสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะจ๊ะ ขอแสดงความเคารพ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของท่านในตัวของทุกท่านที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่ ถ้าสิ่งที่ผมพูดวันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมส่งต่อ ให้คนที่ท่านรักได้ฟัง แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้า มันจะมีความหมายกับผมมากถ้าท่านคอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้รับในคอมเมนต์ หรือกดแชร์หรือเรียกเพื่อนหรือคนที่ท่านรักมาฟังไลฟ์นี้ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ